สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็ได้มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse และก็โซลาร์เซลล์ให้กับพี่เชิดพงศ์นะครับ แผงก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เป็นแปดแผงนะครับ สามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ครับ ตอนนี้เวลาก็ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ สิบเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับ ดูแสงแดดนะครับ ยืนยันนะครับ แสงแดดจะไม่จะไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ผมให้ดูน้ำนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ น้ำที่ได้นี่ยังยังมาดีอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เจ็ดคิวนะครับ ส่งได้สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับตัวนี้ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้ลงนะครับ แล้วท่านต้องการจะใช้นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นน้ำที่ว่าได้เรื่อยๆนะครับ ไม่แรงจนเกินไปนะครับ แต่น้ำจะได้เรื่อยๆ ขนาดแสงแดด เนี่ยครับ แสงแดดจะไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมผมไม่ตัดคลิปนะครับ ผมจะดูว่าน้ำจะหยุดตอนไหนนะครับ นะครับ ระดับน้ำที่ผมเจอนะครับ เจออยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับ ห้าหกเมตรนะครับ แต่ว่าหย่อนลงไปอยู่ที่สิบท่อนนะครับ ก็สี่สิบเมตรนะครับ ระดับน้ำสวยงามนะครับ แผงก็สามร้อยสามสิบวัตต์ แปดแผงนะครับ แต่พี่เขาให้ออกแบบไว้เป็นโครงสร้างสิบแผง สองแผงที่ช่องว่างไว้นี่เดี๋ยวแกเอามาใส่ทีหลังนะครับ แกจะเอามาใช้เป็นระบบไฟฟ้าของแกนั่นแหละครับ ส่วนโครงล่างข้างล่างนี่เดี๋ยวเขาจะเทปูนแล้วก็ทำเป็นโครงสร้างเป็นห้องเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วพี่แกที่เขาบอกมานะครับ เห็นเห็นที่เขาขุดนี่นะครับ ที่เขาขุดไปนี่นะครับ แล้วเขาขุดทำเป็นสะดือไว้นี่นะครับ เป็นช่วงๆเลยนะครับทำเป็นสะดือไว้ พี่เขาก็บอกว่าเวลาฝนตก ดินก็จะมีการสไลด์ไหลลงมาเป็นโคลนเป็นเลนนะครับ แล้วมันก็จะมาลงนี่ลงที่สะดือที่เขาทำไว้นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาออกแบบไว้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เขาทำเป็นตัว L ไว้นะครับ ทำเป็นตัว L เนี่ยครับทำเป็นตัว L ไว้ครับแกจะทำเป็นสะดือไว้เป็นช่วงๆช่วงๆนี้นะครับ แล้วเขาก็จะทำเป็นฝายน้ำล้นไว้นะครับทำเป็นฝายน้ำล้นไว้ตรงนู้นนะครับโน่นถ้าน้ำเต็มตรงนี้แล้วก็จะล้นข้ามไปอีกเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แต่ช่วงช่วงที่น้ำกว่าจะล้นไปนั่นน่ะ ก็จะต้องมาเต็มตรงนี้ก่อนนะครับ มาเต็มมาเต็มช่วงนี้ก่อน แล้วแกจะปล่อยปลาก่อนเขานะครับ ระบบน้ำแกก็จะปล่อยรอบไร่นะครับ แกจะทำแบบเดียวกับทฤษฎีของท่านในหลวงนะครับ รถแมคโครเข้าไปแล้วนะครับ กลับบ้านแหละ แกออกแบบไว้ดีนะครับ พื้นที่ที่แกขุดไว้นี่จะเป็นดินลูกรังนะครับ อันนี้จะเก็บน้ำได้ดี เดี๋ยวประมาณสักหนึ่งเดือนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่ว่าน้ำที่ได้จะไปเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูแล้ว ถ้าท่านใดที่ตามคลิปอยู่ท่านมาดูได้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่มีใครถ่ายว่าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงว่าดินมันจะสไลด์เยอะไหมอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำตามถ่ายให้ดูนะครับ ว่าที่พี่เขาออกแบบไว้เป็นยังไงนะครับ อ่า อันนี้ย้อนมาดูน้ำกันนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ แสงแดด เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ แรงดันน้ำที่ขึ้นมาปากท่อยังยังถือว่าดีนะครับยังถือว่าดีอยู่ ผมไม่รู้ว่าจะสิ้นสุด แค่ไหนนะครับ ผมผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ รู้แต่ว่าห้าโมงยังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยว กว่าผมจะทำงานเสร็จ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาปั๊มดีๆนะครับ ผมก็ขอแนะนำรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอให้ท่านได้เก็บไว้ในอ้อมใจนะครับ ตัวนี้ดีนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ จากทีมงานร้านมังกรฟ้าครับ สวัสดีครับ